ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราต้องผ่านยี่ปั๊วนี่ทำให้ไม่มีไม่ค่อยมีใครอยากขายกำไรมันไม่คุ้มกันนะคะ กับการลงทุนค่ะ
เสียงสะท้อนของป้าอำพันธ์นิยมจันทร์วัย หกสิบเอ็ด ปี ประชาชนหลังเกษียณอายุ ที่เข้ามาลงทะเบียนจองสิทธิ์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในราคาคู่ละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ โดยไม่ต้องผ่านยี่ปั๊วหรือพ่อค้าคนกลาง ซึ่งป้าอำพันธ์บอกว่าตั้งแต่รัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป สามารถจองสิทธิ์ในการจำหน่ายสลากนั้น ถือว่าเป็นโครงการที่ดี และอยากให้มีโครงการนี้ต่อเนื่องเพราะจะช่วยให้ผู้ที่ไม่มีอาชีพหรือไม่มีรายได้ประจำได้มีโอกาสรับสลากไปจำหน่ายต่อในราคา แปดสิบ บาท ทำให้ได้กำไรจากการจำหน่ายใบละ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ และหากครั้งนี้ขายดียังจะเพิ่มสิทธิ์การจองจาก ห้า เล่มหรือ ห้าร้อย ฉบับคู่เป็น สิบ เล่มหรือ หนึ่งพัน ฉบับคู่ ขณะที่เพลินกันหมุดผู้พิการที่ได้โควต้าจากสมาคมผู้พิการงวดละ สอง เล่มในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเล่าให้ฟังว่าครั้งนี้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ผู้พิการได้มีโอกาสจองสิทธิ์เป็นสิ่งที่ดี หากได้สิทธิ์สลากกินแบ่งรัฐบาลขั้นต่ำเพิ่มอีก ห้า เล่ม ก็จะทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
แต่วันสุดท้ายช่วงวันสุดท้ายแรงซื้อเยอะ ก็โอเค ทุกวันนี้ก็ สามตัวหน้าสามตัวหลัง โอเคได้เลยครับ อืม ขายง่าย
ด้านกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยหลังการสังเกตว่าการเปิดรับลงทะเบียนเพื่อซื้อหรือจองสลากในวันแรกนั้นคาดว่าจะมีผู้ค้าสลากลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ราย โดยเป็นผู้ค้าสลากรายเก่ากว่า สามหมื่น ราย ส่วนลูกค้ารายใหม่คาดว่าประมาณอีก หนึ่งหมื่น ราย เนื่องจากผู้ค้าสลากรายย่อยยังไม่สามารถเข้าถึงโควต้าสลากที่ยังมีอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเชื่อว่าโครงการซื้อจองสลากล่วงหน้านี้จะส่งผลดีต่อผู้ค้ารายย่อยให้สามารถรับสลากไปจำหน่ายได้โดยตรงในราคาฉบับละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ และสามารถบอกปริมาณความต้องการการซื้อขายสลากที่แท้จริงในตลาดด้วย และก่อนที่ผู้ค้าจะจองสิทธิ์ซื้อต้องไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนว่าเนื่องจากการจำหน่ายสลากต้องใช้เงินสดสองงวดในการจองสิทธิ์และมีระยะเวลาในการจำหน่ายสั้นพร้อมทั้งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไม่มีนโยบายรับซื้อคืนส่วนการจัดสรรโควต้าของรายเก่าที่จะหมดอายุในช่วงปลายปีนี้จะมีการพิจารณาในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนี้เพื่อประเมินภาพรวมของตลาดสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าเราทำให้ผู้ค้ารายย่อยทุกคนเนี่ยสามารถที่เข้าถึงสลากได้โดยตรงเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อสลากจากที่อื่น หรือว่าจากพ่อค้าคนกลางเนี่ย มันย่อมมีผลทำให้ราคาสลากเนี่ยในภาพรวมเนี่ยลดลงมาอยู่แล้วนะครับ
สำหรับประชาชนที่สนใจลงทะเบียนจองสิทธิ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดให้วันแรกประชาชนลงทะเบียนได้สองช่องทางคือช่องทางที่หนึ่งประชาชนนำสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทยพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียนที่ทำการธนาคารกรุงไทยทุกสาขาตั้งแต่วันนี้และสามารถจองสิทธิ์สลากล่วงหน้าสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนได้ในวันที่ สามถึงเจ็ด ตุลาคมนี้และช่องทางที่สองคือสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตั้งแต่วันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง